สิบ อันดับความผิดพลาดในโลกภาพยนตร์ที่คุณเห็นแล้วต้อง ภาค สาม สวัสดีครับทุกคนผม POMster นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมทำคลิปนี้มาเนี่ยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หวังว่าเราจะสนุกไปด้วยกันนะครับผม และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูความผิดพลาดในโลกภาพยนตร์ภาค สาม นะครับ ผมก็อยากฝากทุกๆคนช่วยกันกดไลค์ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากเรื่องไหนบ้าง เราไปชมกันเลย อันดับ สิบ ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้าย การรวมตัวของกลุ่มดาวร้ายที่ต้องทำงานกับรัฐบาลเพื่อแลกกับอิสรภาพ และหนังเรื่องนี้มีตัวแสดงชื่อ Harley Quinn นางเอกแสนแสบที่ผมชอบมากเลยทีเดียว เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะว่าเธอเซ็กซี่มากเลย และฉากที่ผิดพลาดก็คือ ฉากที่เหล่าวายร้ายออกจากที่กุมขังและรับอาวุธคู่กาย ซึ่งหลังจากที่ Harley Quinn เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่า ทั้งสีผมและความยาวของเส้นผมของเธอนั้นได้เปลี่ยนไป อันดับ เก้า ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Star Wars Episode สี่ A New Hope หนังเรื่องนี้เป็นหนังในตำนาน ซึ่งผมยังจำไม่ได้เลยว่า ผมดูภาคแรกตอนอายุเท่าไหร่ และฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่กลุ่มทหารชุดเกราะสีขาวเดินออกมาจากประตูนะครับ เอ่อ ถ้าใครยังดูไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูให้ใหม่ ครับผม ทหารหัวชนประตู ซึ่งผมคิดว่าผู้กำกับเนี่ยคงไม่ทันได้สังเกตเห็น อันดับ แปด ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Forrest Gump อัจฉริยะปัญญานิ่ม หนังที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ซึ่งรับบทโดยทอมแฮงค์ ถ้าใครที่เคยดูแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนังเรื่องนี้โคตรเจ๋ง แต่ฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่เคนนี่เคอเรนส์ภรรยาของกัมซึ่งยืนอยู่ฉากแรกจะสังเกตเห็นเตารีดนั้นนอนอยู่ แต่พอตัดมาอีกฉากหนึ่งเนี่ยเตารีดกลับตั้งไว้ซะงั้น อันดับ เจ็ด ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Now You See Me Too หนังนักมายากลที่ใช้มายากลขั้นสูงเพื่อไปปล้นธนาคาร และยังใช้มายากลเพื่อหลบหนีจากการไล่ล่าของตำรวจอีกด้วย แต่ฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่เหล่าแก๊งนี้ได้ขึ้นไปบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งฉากแรกเนี่ยเราจะเห็นเครื่องทำกาแฟตั้งอยู่ แต่พอฉากต่อมาเพียงแค่เสี้ยววินาที เครื่องทำกาแฟนี้ได้ถูกผ้าคลุมปิดไว้ อันดับ หก ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean ภาค The Curse of the Black Pearl นี่ก็เป็นหนังโจรสลัดที่ผมชื่นชอบมากๆ ซึ่งหนังมีกลิ่นอายของการผจญภัย คล้ายๆกับการ์ตูน One Piece
ฉันคือคนที่จะเป็นราชาโจรสลัด ฉันคือคนที่จะเป็นราชาโจรสลัด
แม่เห็นลูฟี่แล้วผมอยากจะไปดูวันพีซขึ้นมาทันทีเลย แต่ฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่กัปตันบาบอสซ่าฟันสีขาว ซึ่งในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยกัปตันบาบอสซ่าจะมีฟันที่มีคราบหินปูนติดอยู่เหมือนในฉากต่อมา อันดับ ห้า ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง X-Men ทู หนังที่ว่าด้วยการต่อสู้ของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วโลก และฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้คือในห้องทำงาน ซึ่งฉากแรกเราจะเห็นได้ว่ามีกระดาษสีขาวเต็มไปหมด แต่พอฉากต่อมาเนี่ยกลับกลายเป็นสีฟ้าซะงั้น ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดอย่างชัดเจนเลยทีเดียว อันดับ สี่ ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Harry Potter The Chamber of Secrets การต่อสู้ของเหล่าผู้มีเวทมนต์ที่กลายเป็นหนังในตำนานไปแล้วอย่าง Harry Potter ก็ยังมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่ ซึ่งฉากนี้มัลฟอยกำลังถูกทำโทษ แต่ความผิดพลาดเกิดขึ้นกับตากล้องที่ด้านไปโผล่ในฉากซะงั้น อันดับ สาม ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Mad Max Fury Road หนังแห่งการต่อสู้เหนือจินตนาการสุดบ้าระห่ำ
ช้างเขาอยู่ไหน
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันต้มยำกุ้ง ซึ่งความผิดพลาดของหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นในฉากการไล่ล่าของเหล่าตัวร้ายในเรื่อง ทุกคนจะเห็นแสงเพลิงที่พุ่งออกมาจากปืนฝั่งซ้าย แต่ปืนฝั่งขวากลับไม่มีแสงเพลิงออกมาซะงั้น อันดับ สอง ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง American Pie หนังวัยรุ่นสุดฮามที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเซ็กส์ ซึ่งเป็นหนังที่เข้าไปอยู่ในใจของวัยรุ่นอเมริกา และวัยรุ่นทั่วโลกรวมถึงผมด้วย แต่ฉากที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่สตีฟเลอร์นั่งคุยกับสาวสวย ซึ่งแก้วที่สาวสวยคนนี้ถืออยู่เนี่ย มันแตกต่างกันแบบไม่ต้องสังเกตก็รู้เลยทีเดียว อันดับหนึ่ง ความผิดพลาดจากหนังเรื่อง Deadpool หนังซุปเปอร์ฮีโร่สุดเกรียน ที่ใครดูแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กวน แต่ฉากที่ผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นในต้นเรื่อง คือฉากวาดรูปซึ่งฉากที่ Deadpool กำลังวาดรูปอยู่ จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Hi I am Francis แต่พอตัดมาในฉากที่เผากระดาษเนี่ย ตัวหนังสือกลับเปลี่ยนเป็น Hi I am Deadpool ซะงั้น รู้หรือไม่ หนังที่ทำเงินสูงที่สุดในโลกณปัจจุบัน คือหนังเรื่องอวตาร ซึ่งทำเงินทั่วโลกไปกว่า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท